เมื่อช่วงเย็นวันนี้ที่บริเวณคลองเดโช ตำบลคลองอุดมชลจร อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา กลุ่มเกษตรกรก้ามแดงฉะเชิงเทรานำโดยนายศักดา ยาสาประธานกลุ่ม ได้จัดการอบรมให้แก่เกษตรกรที่สนใจในการเลี้ยงกุ้งก้ามแดงในนาข้าวจากทั่วประเทศจำนวนกว่า 30 คน โดยเป็นการพบปะพูดคุยให้ความรู้ และดูนาสาธิตการเลี้ยงกุ้งก้ามแดง โดยนายศักดาได้นำคณะเยี่ยมชมการเลี้ยงกุ้งก้ามแดงในบ่อแบบธรรมชาติ และในแปลงนา เนื่องจากเป็นบ่อเลี้ยงที่ดูแลง่าย ปลอดภัยจากเชื้อโรค เนื่องจากกุ้งก้ามแดงมีนิสัยชอบขุดคุ้ยพื้นผิวดิน และสิ่งต่างๆที่ขึ้นอยู่ตามธรรมชาติเพื่อหาอาหาร หรือสร้างเป็นรังหลบซ่อน โดยในเวลากลางวันจะอาศัยอยู่ตามกอข้าวที่ปลูกไว้ในนา นายศักดาได้กล่าวอีกว่าการเลี้ยงกุ้งก้ามแดงนั้นจะแบ่งการเลี้ยงออกเป็น2ช่วงคือการอนุบาลลูกกุ้งในบ่อปูนซีเมนต์จนได้ขนาด 1 นิ้ว ซึ่งใช้เวลาประมาณ 2 เดือน แล้วจึงนำมาปล่อยในนาข้าว ซึ่งต้องเป็นนาข้าวแบบอินทรีย์ไม่ใช้สารเคมีใดๆ โดยต้องเลี้ยงต่ออีก 4 เดือน โดยในช่วงนี้กุ้งจะกินอาหารกุ้งธรรมดาจะกินแค่ 1% ต่อน้ำหนักตัว ซึ่งเทียบแล้วน้อยมาก ทำให้เราลดค่าใช้จ่ายเรื่องอาหารไปได้มากโดยราคากุ้งก้ามแดงที่พร้อมจำหน่ายนั้นจะอยู่ที่ 500 ถึง 1,200 บาทต่อกิโลกรัม ขึ้นอยู่กับขนาดของตัวกุ้ง
วันนี้เราจัดกิจกรรมรวมพลผู้สนใจการเลี้ยงกุ้งก้ามแดงนะครับ เป็นกุ้งที่ มีการทดลองเลี้ยงในโครงการหลวงมาแล้วนะครับ ก็ซึ่งตอนนี้คือตลาดก็จะเป็นตลาดระดับบนนะครับ มีผู้สนใจมากครับตอนนี้ก็ อันนี้เป็นเหมือนกับเราสาธิตการจับ การเคลื่อนย้าย เพราะว่ากุ้งตัวนี้คือปกติเนี่ยที่โรงแรมระดับ 5 ดาวในบ้านเราเนี่ยมีการนำเข้ามาอยู่ครับ เป็นแบบกุ้งฟีดนะครับ แล้วก็ ตอนนี้เราก็คือมีการเพาะเลี้ยงได้บ้านเราเพาะเลี้ยงได้ครับภาคกลางนี้ก็เหมาะมากเพราะว่าอุณหภูมิอยู่ในช่วงที่เหมาะกับการเพาะเลี้ยง
กุ้งก้ามแดงหรือกุ้งล๊อบสเตอร์น้ำจืดมีถิ่นกำเนิดมาจากออสเตรเลีย เมื่อโตเต็มที่จะมีขนาดประมาณโดยวัดจากหัวถึงหางไม่รวมก้าม 12 นิ้ว อายุโดยเฉลี่ย 4 ปี อุณหภูมิที่เหมาะสมในการเลี้ยงจะอยู่ที่ 26-28 องศา แต่กุ้งชนิดนี้สามารถปรับตัวได้ดีตามสภาพแวดล้อมหรือถิ่นที่อยู่ โดยผู้ที่นำกุ้งชนิดนี้มาเลี้ยงเป็นคนแรกก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งเล็งเห็นความต้องการของตลาดทรงทดลองเลี้ยงในโครงการหลวงเพื่อเป็นอาหารก่อน ลักษณะในการเจริญเติบโตของกุ้งก้ามแดงนี้จะเป็นกุ้งที่โตเร็วและมีขนาดใหญ่ ลักษณะเด่นของกุ้งก้ามแดงคือเป็นกุ้งที่เพาะง่ายและมีสีสันสวยงาม รสชาติอร่อย จึงทำให้ตลาดของกุ้งก้ามแดงนี้มีอยู่2ตลาดด้วยกัน คือตลาดสำหรับทำเป็นอาหาร และตลาดเพื่อการเลี้ยงเป็นกุ้งสวยงาม